สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ชู 3 นิ้ว โดยการชู 3 นิ้ว ซึ่งประกอบด้วยนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของเสรีภาพ เสมอภาค และภราดรภาพ และกลายเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงออกเพื่อการต่อต้านรัฐประหาร หรือต่อต้านเผด็จการ ซึ่งที่มาของการแสดงสัญลักษณ์ชู 3 นิ้วนั้นเกิดขึ้นมาจากประวัติศาสตร์โดยเมื่อย้อนกลับไปในช่วงปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ถึง คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ได้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นประวัติศาสตร์ของโลกขึ้นเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกกันว่าปฏิวัติฝรั่งเศส สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นการเรียกร้องของประชาชน เพื่อให้เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองแบบเก่าที่เป็นยุคของศักดินา ที่ทุกอย่างถูกผูกขาดโดยราชวงศ์ เจ้าขุนมูลนาย และอภิสิทธิชน ให้เปลี่ยนไปสู่ยุคของประชาธิปไตยที่ทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันดังคำกล่าวที่ว่า เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ และได้ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยเสรีภาพคือ การเน้นในเสรีภาพของบุคคลหรือปัจเจกชนนิยม และได้ขยายไปในเรื่องเสรีภาพในด้านความคิด ความเชื่อทางศาสนา การศึกษาหาความรู้ การพิมพ์และเผยแพร่ข่าวสาร รวมทั้งเสรีภาพในทางการเมือง เสมอภาคคือ ความเท่าเทียมกันตามกฎหมายของปัจเจกชน ความเสมอภาคขึ้นอยู่กับหลักความเที่ยงธรรม ความเท่าเทียมกันในเรื่องสิทธิและหน้าที่ เช่น ความเท่าเทียมในด้านการเสียภาษี การรับใช้ชาติโดยการเป็นทหาร และสิทธิในการออกเสียงเลือกตั้ง ภราดรภาพคือ ความเป็นพี่เป็นน้อง มนุษย์ทุกคนจะต้องมีความเท่าเทียมกันและปฏิบัติต่อกันดุจพี่น้อง ความเป็นพี่เป็นน้อง เป็นสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้มนุษย์ คือการไม่แบ่งแยกผิวพรรณ เผ่าพันธุ์ หรือเชื้อชาติ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ